จับมือ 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 จับมือกันเป็นวงกลม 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 แล้วก็จับมือ จับมือเดินรอบตะวัน จับมือเดินรอบดวงจันทร์ จับมือกันให้มั่นคงแล้วเดินตามกันไป จับมือเดินรอบตะวัน จับมือเดินรอบดวงจันทร์ จับมือกันให้มั่นคงแล้วเดินตามกันไป สองมือเราชูตรง แล้วเอาลงมาเสมอกับบ่า ต่อไปย้ายไปข้างหน้า แล้วเอาลงมาอยู่ในท่ายืนตรง ทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดแถวตรง จับหัว จับหู จับไหล่ จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกันสวัสดี สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี
เรามาฝึกเปล่งเสียงกันนะคะ ฝึกเปล่งเสียงยาว เรามาฝึกเปล่งเสียงสั้นกันนะคะ
R A E O U.